สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมวันนี้พามา เที่ยวทำบุญสร้างกุศลกันนะครับผมที่วัดไตรมิตรอำเภอวัดไตรมิตรสามัคคีนะครับผมอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง
ได้เดินทางมา
เป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่นะครับผมของจังหวัดชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
ขอต้อนรับขับสู่หมู่ญาติประกาศการบำเพ็ญทานเสริมสร้างการกุศลขอเชิญชวนเป็นปรัญญาสาธุชน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้บูชานะครับผมดอกไม้ธูปเทียนตามศรัทธานะครับ
ได้ร่วมทำบุญร่วมบุญร่วมกุศล
ผมก็จะให้ดูบรรยากาศไปคร่าวๆนะผมก็จะไม่ได้พากย์อะไรนะผมเพราะว่า
ที่วัดไตรสามัคคีแห่งนี้ขอน้อม
หลวงพ่อท่านก็
ตอบ
เราทำบุญไปหลวงพ่อท่านก็เทศน์นะผมให้กับญาติโยมฟังนะผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมก็จะให้ฟังบรรยากาศไป
สนองคุณค่าท่านด้วย เจตนาขออนุภาพสังขารภาพ สาธุขออนุโมทนา
นะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับมีความสุขทุกท่านอนุโมทนาสาธุนะครับ
น้องมาแต่ทางบ้านไหนน้องคุณโยม บ้านโคเล่า บ้านโคเล่า
ไปกันเลยนะครับไปไหว้พระกัน
เอาพระผู้มหาเด่น
นะครับผมแล้วก็ฟังหลวงพ่อท่านเทศน์
พอเราเล่าแล้วมหาทีเต็มกำลัง
ให้พรกับญาติโยม
100 บาทสาธุขออนุโมทนา
ก็มีญาติโยม
เด้อ
หลั่งไหลกันเข้ามานะครับผมอันนี้ผมมาวันธรรมดานะก็ยังมาเรื่อยๆ
สร้างสร้าง ให้ท่าน ความเจริญอย่า
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คงจะแน่นนะครับผมก็
อย่า
มาสร้างบุญสร้างกุศลกันได้นะครับผมวันละนิด
ตัวของท่าน
วันละหน่อย
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าลำบากอย่าจนตอนไหนขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อสา
นะครับผมก็คือคนละนิดคนละบาท2 บาท 20บาทก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับผม แต่ให้ดูบรรยากาศไปนะครับ
ธุ นะ สร้างมาโดนยัง ว่างหน้าสร้างได้9 เดือน สร้างได้9 เดือน เมรุอยู่ทางด้านหลังนั้นสร้าง รวมแล้วก็7 เดือนหรือ8 เดือนนี่แหละ ในปีนี้เองสร้างพร้อมๆกันทั้งหมดเลย ด้านนู้นแล้วก็กุฏิก็ได้สร้างเอาไว้ข้างหลังนู้นก็จะมีอยู่1 หลัง2 หลังรวมแล้วเนาะ5 หลัง7 หลัง สร้างในปีเดียว พญานาคนี้นับดูเอาเด้ออาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกี่ตัว ไปนับ บางคนนับได้9บางคนนับได้15จะมีกี่ตัวตรงนี้อาตมาก็ ยังไม่รู้เลยว่ามีกี่ตัวรู้แต่ว่า มีเยอะนั่นแหละ แต่มันโผล่ ไปเบิ่งเอาเด้อแต่เพิ่นบอกว่ามี15 ตัว มี15 ตัวไปนับดูเด้อ บางตัวก็ยังเป็นปลาไหลอยู่ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่สมบูรณ์เห็นไหมทางโน้นก็ยังมีช่างแล้วก็มีพระช่วย กัน ก่อร่างสร้างให้มันครบให้มันเต็ม ทำให้มันเต็มยังไม่สมบูรณ์ตอนนี้แม่มาทางเหมือนเราแม่เนาะ มาจากบ้านอีเซแม่ซื้อจังไดแม่ ผ่องศรีโสดาหมอลำเก่าที่นี่ แมน <laughs> พ่อแมนเด้ออีแม่ว่า คุณแม่ผ่องศรีโสดามาร่วม ในการทำบุญซื้อของใบใหญ่ซื้อ สีพญานาคซื้อสีพาพญานาคเป็นเงินจำนวน100 บาทสาธุขออนุโมทนาบุญเด้อแม่เด้อขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญสัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายออกไปขอให้ท่านจงมีชัย พ้นโทษโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสาธุสาธุสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด เปิดพุทธเปิดนะเปิดโมเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยนะมะทะทะเปิดโชคดีเปิดบุญดีเปิดวาสนาดีเปิดดวงดีเปิด ราศีดีเปิด บารมีดีเปิดหน้าที่การงานดีเปิดอนาคตดีเปิดกระเป๋าเงินดีเปิดกระเป๋าทองดีเปิดแต่สิ่งดีๆทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามาสู่ใจท่าน สาธุสาธุสาธุนะ ขออย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครเด้อแม่เด้อ ขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญ วัดไตรสามัคคีไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดในอันที่จะสนองเจตนารมณ์ของท่านทั้งหลายได้ ขอจึงได้ขออาราธนา เอาคุณพระอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ คือพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ พระบรมเดชานุภาพ ทานบารมี พระบรมเดชานุภาพเทวานุภาพ ทานบารมีศีลบารมี บุญกุศลคุณงามความดี ที่ท่านได้ร่วมบุญร่วมคุณร่วมกุศล ขอให้ท่านจงได้เป็นผู้ที่นิรทุกข์นิรโศกนิรโรคนิรภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมและไม่พ้นวิสัยที่มนุษย์ควรจะได้แล้วไซ ขอให้สิ่งนั้นจงได้พลันสำเร็จสมดังมโนรสที่มุ่งมั่นปรารถนา หากแม้ว่าพรใดดีๆที่มีอยู่ในโลกโชคใดดีๆที่มีความประสงค์สุขใดดีๆที่มีความจำนง ทั้งหมดจงสำเร็จเป็นนิจแด่ทุกทุกท่านเถิดขอเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญด้วยทรัพย์สินสลิงคารเจริญด้วยความร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใคร ขอให้มีแต่ความสุขชัยสวัสดี ท่านกลับไปสู่ที่บ้านขอให้ท่านจงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ อย่าได้มีสิ่งใดมาขัดมาขวาง ในบุญในกุศลของท่านจงนำพาให้ท่านได้ประสบพบแต่ความบ่ให้ค่าไว้นะ เพราะเสียดายเอามาไว้ถ้าต่อหยอดเนี่ยครับ บอกว่าบ่จงไว้ให้กันได้ต่อหยอด ผู้แต่จอบหรือก็แต่จอบครับผม น้ำบ่แห้งนี้จากดอกปลาซิวหน่อย ปลาซิวหน่อยโผล่ขึ้นมาน้ำแห้งปึ้งกับนกเจ้าสิจับปั๊บตลอด สาธุโคอนุโมทนาบุญ ท่านมาเราก็ดีใจท่านกลับไปหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าทางวัดไตรสามัคคี จะได้มีโอกาส หลายท่านหลายคนก็สำเร็จมาแล้วดังว่า พระ ประทานพรให้โชคมาแล้วก็หลายท่าน บารมีของท่าน ด้วยบารมีของหลวงพ่อเป็นเอกลักษณ์ประจำวัดของเรา เราจึงได้กล้าพูด กล้าแสดงออกและก็กล้าที่จะพูดถึงกล้าที่จะชมในบารมีที่องค์พระประธานพรได้ประสิทธิ์ประสาทได้ประทานพรให้กับสาธุชนผู้ที่มากราบไหว้สักการะบูชา อย่างน้อยๆก็เป็นการบูชาเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บูชาในคุณงามความดีของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาในองค์พระธรรมผู้นำแสงธรรมอันแสงสว่างส่อง ทั่วโลกล่า บูชาในองค์พระสงฆ์ผู้ดำรง บวรพระพุทธศาสนา บูชาในเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่ นี่คือความบูชาอย่างน้อยๆเราก็ได้บูชา คุณบิดามารดาคุณมารดาคุณบิดา กลับมายืนอยู่ตรงนี้อีกได้มาอาศัยตรงนี้อีก นี่ ในบวรพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่าครั้งปุเรชาติเราได้สั่งสมบุญร่วมกันเอาไว้แล้ว ท่านจึงบอกว่า